สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรอบภูมิภาคในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานีครับ จากการจารึกไว้ในปี สองพันสามร้อยสามสิบห้า จนจวบถึงปัจจุบันนี้นะครับอุบลราชธานีก็มีอายุครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี ซึ่งในปีนี้นะครับมีการจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการครบรอบจังหวัดอุบลราชธานีโดยใช้ชื่องานที่ว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานีฮุ่งเฮืองเมืองธรรมครับ
อันแต่กี้แต่ก่อนแต่โบราณอย่าลืมว่าอุบลราชธานีผมจดไว้อยู่นะมีความสำคัญอย่างไร เป็นจังหวัดแรก ที่นำอักษรไทยมาสอนจะเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยแต่แต่เข้าเข้าชี้วัดอย่างสากลที่ว่าอุบลเมืองนักปราชญ์เรามีเครื่องชี้วัดตามหลักสากลอยู่ห้าประการ ฮุ่งเฮืองเมืองธรรมที่ชัดแจ้งที่สุดที่เป็นหลักฐานได้คนอุบลสนใจศึกษาธรรมะทางพระพุทธศาสนาในเทศกาลเข้าพรรษาเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยห้าวันฟังฟังธรรมวัดหนึ่งห้าวันฟังธรรมวัดหนึ่งแล้วก็จะต้องเริ่มต้นที่ พระมีประเพณีของเพิ่นเนี่ย เริ่มต้นวัดใดก่อน มือสิจบมือสิออกพรรษาเอาวัดใด
คือเรื่องของการ ประเพณีของ เทียนพรรษาของเรานะครับ เริ่มต้นครั้งแรกเลยนะครับก็คือจากเจ้าคำหงนะครับ ที่ท่านได้มาสร้างดงอู่ผึ้งแห่งนี้ขึ้นนะครับเป็นเมืองอุบล แล้วก็นำเอาวัฒนธรรมประเพณีนี้ มาจากเมืองเชียงรุ้งแสนหวีหลวงพระบาง เวียงจันทร์ จำปาสักเข้ามาอยู่ที่เมืองอุบล ในต้นเทียน หรือว่าทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นหัวใจของชาวเมืองอุบล ที่ยึดมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ต้นเทียนแต่ละต้นนั้นนะครับ จะนำคำสอน นำเอาประวัติของพระเจ้าลงมาเพื่อเผยแพร่ ให้ชาวโลกเขาเขาทราบเขารู้จักครับคำสอนของพระองค์ก็คือ ทำความดี
อุบลราชธานีก็เป็นเมือง จังหวัดเดียวนะครับที่เป็นราชธานีใช้ชื่อราชธานีก็แสดงถึงความยิ่งใหญ่นะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันปีนี้เราก็ครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีในการก่อตั้งเมืองจากเมืองบ้านจระแมนะครับมาเป็นอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับจนถึงปัจจุบันก็ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีแล้วครับ ในความเจริญรุ่งเรืองของอุบลราชธานีก็มีมาโดยลำดับนะครับทั้งทางด้านการเรื่องของการขยายตัวของเมืองเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องความเจริญของบ้านเมืองผู้คนนะครับอุบลราชธานีแล้วเป็นเมืองนักปราชญ์นะครับเป็นเมืองแห่งศิลปินด้วย
จากระยะเวลาในการก่อตั้งเมืองจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นเรื่องราวของการถ่ายทอดนะครับทั้งภูมิปัญญาความเชื่อความศรัทธาเราได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองในด้านศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวจังหวัดอุบลราชธานีจากอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับและที่สำคัญครับปีนี้จังหวัดอุบลราชธานีครับให้เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองในการครบรอบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีฮุ่งเฮืองเมืองธรรมกันด้วยรวมไปถึงเรื่องราวของการส่งเสริมประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ผมและทีมงานรายการรอบภูมิภาคต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ